arime เมื่อโกคูมาถึงดาวนาเมกรับรู้ได้ว่าโกฮังจะไม่ไหวแล้วเขาจึงรีบไปที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็วประคองโกฮังให้ลุกขึ้นมากินถั่วเซียนแล้วก็ให้คุริลิน1เม็ดคุริลินบอกว่าถึงมาก็สู้ไม่ไหวหรอกโกคูเอามือแตะที่หัวของคุริลินแบบนี้ก็รู้ทุกเรื่องแล้วล่ะเพื่อนๆสามารถย้อนดูใน EP 1 และ 2 ได้นะครับแล้วนี่นายไปเรียนวิชาหมอดูไอ้สัตว์ยังรู้ตอนไหนเนี่ยมันทำได้เองหลังจากที่เราเก่งขึ้นนะโกคูโยนถั่วเซียนเม็ดสุดท้ายให้เบจิต้าเขาคิดว่ากลับโลกไปแล้วค่อยสะสางเรื่องต่อสู้กันจากนั้นโกคูก็เตรียมจะลุยเดี่ยวกับเจ้าสามหน่อผ่านการฝึกหนักมาโกคูจึงมั่นใจอย่างแรงนี่พอบาตาเช็คพลังก็วัดได้เพียง 5,000 เท่านั้นโกคูบอกรีคูมว่านายน่ะเอาชนะเราไม่ได้หรอกนะรู้ก่อนลงมืออีกโคตรเทพเบจิต้าก็คิดว่าหรือโกคูจะเป็นซุปเปอร์ไซย่าแล้วก็อธิบายว่าใน 1,000 ปีจะมีซุปเปอร์ไซย่าเพียงคนเดียวเขาคือนักรบอัจฉริยะที่สามารถทลายกำแพงขีดจำกัดได้แต่พอเคยได้ยินแค่เรื่องเล่าเบจิต้าก็เลยไม่ชัวร์ยังไม่ฟันธงอ่ะซุปเปอร์ไซย่ากับตำนานของซุปเปอร์ไซย่าแบ่งออกเป็น2แนวคิดตัดมาที่รีคูมเปิดฉากโจมตีโกคูว้าไปที่ฝั่งของพวกบาตะมีแค่เบจิต้าคนเดียวเท่านั้นที่มองทันโกคูบอกเฮ้พวกนายถอนตัวไปเหอะรีคูมก็เตรียมชาร์จพลังปล่อยท่าไม้ตายแต่ก็ถูกโกคูสับศอกไปทีเดียว KO จิสกับบาตาก็ยังไม่รู้ชะตาของตัวเองก็เตรียมจะบุกใส่โกคูโมยังไม่ทันจบจิสก็โดนไปหนึ่งหมัดโกคูเบ่งพลังเง้อจิสกับบาตาถึงกับปิวเลยครับคุริลินบอกโอ้โกคูมันเก่งขึ้นจริงนี่จิสยังไม่เข้าใจทำไมพลังต่อสู้ 5,000 มันเก่งขนาดนี้วะเบจิต้าก็อธิบายว่าโกคูจะเพิ่มพลังตอนที่ขยับเท่านั้นจากนั้นจิสกับบาตาก็ประสานพลังกันเป็นบอลหมุนติ้วติ้วโกคูก็เก้ จากนั้นจีสก็ปล่อยลูกบอลระเบิดใส่โกคูบาตาก็ตั้งท่าจะโจมตีจากข้างหลังอาศัยจังหวะที่โกคูกำลังจะหลบแต่โกคูก็ปัดได้แล้วก็วาร์ปไปข้างหลังของบาตาบาตานี่อายเลยครับโอ้โหเร็วเกินเขาโจมตีใส่โกคูอย่างรวดเร็วจีสก็มาร่วมตะลุมบอลอีกคนหนึ่งโกคูวาร์ปออกมาปล่อยให้พวกมันตีกันเองฉากต่อจากนี้ห้ามกระพริบตานะครับโกคูบินขึ้นไปถีบบาตาแล้วก็ไล่ตามไปอัดอีกหนึ่งหมัดก่อนจะร่วงลงพื้นก็อัดไปอีกหนึ่งหมัดให้มันจบที่โกคูโหดมากแล้วก็หันไปบอกให้จีสพาคนเจ็บ2คนไปซะเบจิต้าบอกขอค้านแต่ระหว่างที่จีสกำลังจะบินกลับนั้นก็โดนเบจิต้าสอยร่วงดับอนาถพอเห็นความเป็นพ่อพระของโกคูเบจิต้าก็บอกว่านายไม่ใช่ซุปเปอร์ไซย่าหรอกแต่เจ้าฟรีเซอร์น่ะโหดกว่าที่โกคูคิดไว้อีกและอีกอย่างตอนนี้มันน่าจะกลายเป็นอมตะไปแล้วคุริลินก็บอกว่าเฮ้ยยังหรอกนะตอนที่เทพเจ้ามังกรโผล่มาท้องฟ้าต้องมืดสิโกคูก็ช่วยเสริมอีกแรงอ้าวกรรมสุดท้ายมีแต่พี่เตี้ยที่ไม่รู้เรื่องจีสกลับไปรายงานเรื่องนี้ให้กีนิวฟังพอรู้เรื่องก็อับอายมากคิดจะสะสางเรื่องนี้เองตอนฟรีเซอร์ไม่อยู่เลยแล้วก็ทำการฝังดราก้อนบอลเอาไว้โอ้ยเหนื่อยกับท่าเบจิต้าจับสัมผัสได้ว่าฟรีเซอร์ไม่อยู่ที่ยานโกคูก็สัมผัสได้ว่าฟรีเซอร์ไปหาท่านผู้เฒ่าสูงสุดปัญหาตอนนี้ก็คือฟรีเซอร์ไม่รู้ว่าหากฆ่าผู้เฒ่าสูงสุดดราก้อนบอลจะหายสาบสูญทันทีในที่สุดกีนิวก็มาถึงแล้วครับพอมาถึงก็สามารถรู้ได้ทันทีว่าโกคูอัพพลังได้ชั่วขณะพลังสูงสุดก็คือ 60,000 โกคูก็บอกให้พวกโกฮังไปตามหาดราก้อนบอลรอให้เบจิต้าจัดการกับจีสเพราะเขารู้ว่าชาวไซย่าจะเก่งขึ้นเมื่อผ่านประสบการณ์เฉียดตายแต่ว่าจู่ๆเบจิต้าก็ชิ่งหนีครับอ้าวเฮ้ยแต่ก็เพราะเขารู้ว่าสู้ไปก็ไร้ประโยชน์ค่อยไปขู่ถามเจ้าหนูโกฮังว่าขอพรยังไงดีกว่าถึงตอนนั้นตัวเองก็เป็นอมตะชนะฟรีเซอร์ได้แน่ทิ้งเขาทำไมกีนิวบุกเข้าจู่โจมโกคูโกคูก็หลบและต่อยคืนบินวนต้นไม้หนึ่งรอบแล้วก็เตะโกคูลอยฟิวโคตรไกลแล้วก็เตะอีกรอบกะให้โกคูตกน้ำแต่โกคูก็เบรกเอียดแล้วก็โจมตีกีนิวคืนซัดกันนวลเนียโอราโอราโอราใส่กันโคตรมันเลยครับหลังจากที่ทั้งสองต่อสู้กันอย่างดุเดือดกีนิวเตะท่าทางการต่อสู้โกคูก็ดันทะลึ่งเลียนแบบเฉยพักเต้นกันซะหน่อยเดี๋ยวจะเครียดเกินตัดภาพมาที่ทางด้านของบลูมานางเห็นตำแหน่งดราก้อนบอล7ลูกจากเรดาร์โอ้โหโคตรเยอะก็เตรียมจะแว้นมอเตอร์ไซค์ไปตามหา กลับมาที่กีนิวบอกว่าตัวเองควบคุมพลังได้อย่างอิสระ จากนั้นก็จัดการปล่อยพลังใส่โกคู โกคูหลบทันแต่ว่าพื้นระเบิดเป็นหลุมใหญ่ แล้วก็พุ่งเข้าไปรัวหมัดใส่กีนิว รอบนี้โกคูเป็นฝ่ายเตะมันลงน้ำบ้าง ทว่ากีนิวก็กระโดดขึ้นไปบนอากาศ แต่ว่าโกคูบินไวกว่าเยอะ จีสปล่อยพลังรบกวนสมาธิโกคู กีนิวก็ฉวยโอกาสจับโกคูเอาไว้ แต่ทว่าพอโกคูจะใช้หมัดไคโอเท่านั้นแหละ กีนิวก็ปล่อยตัวแล้วก็บอกจีสให้เลิกยุ่งกับมัน แถมยังบอกว่าไม่ต้องออกแรงหรอกนะพลังของแกน่าจะ85,000เท่านั้นแหละใส่มาเต็มที่เลยไอ้หนุ่ม แต่พอโกคูใช้หมัดไคโอเท่านั้นแหละครับ โอ้โห พลังพุ่งไป180,000ป๊าดพลังของเราแข็งแกร่งกว่าที่นายคิดไว้เยอะเลยนะ กีนิวก็เริ่มคิดว่าโอ้โหมันเป็นซุปเปอร์ไซย่าปะวะเนี่ยเริ่มเสียใจแล้วทำอะไรลงไป โกคูก็บอกให้กีนิวรีบหนีไปซะเพราะเขาคิดว่ากีนิวเป็นคนดีจึงไม่อยากลงมือฆ่า กีนิวมันก็พบว่าที่แท้จริงโกคูไม่ใช่ซุปเปอร์ไซย่าเพราะพวกซุปเปอร์ไซย่าจะก้าวร้าวกว่านี้มาก แล้วก็ยิ้มเหี้ยมเสร็จโจแน่ ส่วนเนวก็กลับมาถึงท่านผู้เฒ่าสูงสุดแล้ว คุริลินกับโกฮังหาบูมาไม่เจอจึงพากันออกตามหาฟรีเซอร์เองก็เดินทางมาถึงบ้านผู้เฒ่าสูงสุดแล้วเช่นกัน ท่านผู้เฒ่าสูงสุด boost พลังให้กับเดนเด้เพื่อให้เดนเด้ไปช่วยเหลือกับชาวโลก ระหว่างทางมีบินสวนกับฟรีเซอร์ด้วยครับ เนลพูดเตือนกับฟรีเซอร์ว่าหากผู้เฒ่าสูงสุดตายดราก้อนบอลจะหายไปนะ พอฟรีเซอร์รู้เช่นนั้นก็จะจัดการฆ่าเนลทิ้งซะ ท่านผู้เฒ่าสูงสุดก็บอกว่าเนลคือเผ่าพันธุ์ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดบนดาวนาเมกเจตนาของท่านผู้เฒ่าคือให้เนลยื้อเวลาเอาไว้ เนลรู้ว่าถ้าสู้กันที่นี่จะส่งผลต่อท่านผู้เฒ่าสูงสุด จึงพาฟรีเซอร์บินไปสู้กันที่อื่น และเมื่อเนลเบ่งพลังออกมาพลังก็สูงขึ้นไปถึง 42,000ฟรีเซอร์ก็ขิงว่าพลังข้านะ530,000เลย แม้ว่าเนลจะฟาดสันมือเข้ากับคอฟรีเซอร์พี่แกก็ไม่สะทกสะท้านเลย แล้วฟรีเซอร์ก็จัดการดึงแขนเนลจนขาด โอ้โห แต่ว่าเนลก็งอกแขนใหม่ออกมาคุ้นๆนะโดยเหตุนี้ทำให้พลังต่อสู้ลดลง ส่วนทางด้านของคูริลินตามหาบลูมาเจอแล้วก็เอาเรดาร์แล้วก็บินกลับไปบลูมาก็คิดในใจว่านี่เราเลือกผิดคนตั้งแต่เริ่มหรือเปล่านะ มาดูทางฝั่งนี้กันต่อ กีนิวจู่ๆก็ทำร้ายตัวเอง มันรวบรวมพลังเพื่อที่จะสลับร่าง หลังจากปล่อยวิชาสลับร่างใส่โกคู กีนิวก็สลับเข้าไปอยู่ในร่างของโกคู งงปะโอ้โห พลังแอบโกงอยู่นะเนี่ย แล้วพวกมันก็พากันบินกลับไปที่ยาน กีนิวชอบร่างที่ขับเคลื่อนด้วยพลัง 180,000แต่ความหล่อสู้ไม่ได้เลยจ้า โกคูไล่ตามไปอย่างช้าๆ เพราะควบคุมร่างกายไม่ได้จึงตกลงกลางทาง แล้วก็ตัดฉากไปที่น้องกบอบอบอะไรเนี่ย ขณะเดียวกันเบจิต้าก็มาถึงยานของฟรีเซอร์แล้ว ปล่อยพลังจัดการพวกปลาซิวปลาสร้อย ล้างหน้าล้างตา แล้วก็เปลี่ยนชุดต่อสู้อันใหม่ แอบซุ่มรอพวกคุริลิน พอพวกคุริลินมาถึงก็จัดการขุดเอาดราก้อนบอลที่อยู่ในดินออกมา ทางด้านเบจิต้าก็รอให้พวกนั้นเรียกมังกรออกมา จากนั้นคุริลินก็ตะโกนเรียกพามไม่มีอะไรออกมา จากนั้นก็สัมผัสได้ว่าพวกตัวร้ายกำลังจะมา จึงรีบพากันหลบแล้วก็พลางพลัง อ้าวเฮ้ยฮัลโหลโกคู คือพวกเราได้ดราก้อนบอลมาแล้วแหละแต่เทพเจ้ามังกรไม่ออกมา แล้วทำไมท่าทางนายแปลกๆเนี่ยนั่นไม่ใช่พ่อผมพอคุริลินหันกลับไปก็โดนกีนิวตบปลิว กีนิวก็เมาว่าเขาได้สลับร่างกับโกคู แล้วก็จัดการโพสท่าสวยๆให้โกฮังดูเป็นขวัญตา แล้วก็พุ่งเข้าไปโจมตีคุริลินต่ออีก เอาละครับโกคูมาถึงแล้ว แล้วก็รีบอธิบายให้รู้ว่าเขาโดนสลับร่าง โกฮังรับไม่ได้อย่างแรงกับลุคนี้ของคุณพ่อ เอ็นดู <laughs> โกคูก็บอกให้รีบจัดการกับกีนิว เพราะกีนิวไม่สัมพันธ์กับร่างของโกคูพลังจึงไม่ถึง 180,000กีนิวเริ่มสะสมพลัง จีดเช็คแล้วก็พบว่าพลังต่อสู้อยู่ที่ 23,000คุริลินเตะกีนิวจนปลิว ส่วนโกฮังก็ไม่กล้าสู้เพราะว่าหน้าเหมือนคุณพ่อเกินไป อ่ะ สุดท้ายก็ช่วยกันพากันลุมกีนิว กระโดดถีบสี่ขาไม่ใช่หมานะ กีนิวก็รีบบอกให้จี๊ดช่วย แต่ว่าจี๊ดก็ฟัดกับเบจิต้าอยู่ กีนิวปล่อยพลังใส่โกฮัง โกฮังก็ต้านทานเอาไว้ได้ คุริลินก็บอกว่าให้กีนิวยอมจำนนซะ ส่วนทางด้านเบจิต้าก็ซัดกับจีนไม่ยั้งเบจิต้าก็ขิงใส่ว่าจงดูพลังที่แท้จริงของข้าซะเจ้างั่งแต่จีสก็ไม่เชื่อพร้อมกับขยำเครื่องสเกลเตอร์ทิ้งเบจิต้าก็บอกว่าตัวเองนั้นแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆดีไม่ดีอาจจะกลายเป็นซูเปอร์ไซย่าด้วยซ้ำจีสที่กลัวหางจุกตูดก็ระเบิดพลังใส่รัวๆเบจิต้าที่ทะลุควันออกมาก็จัดการสาวหมัดใส่จีสไปเต็มๆฟาดชุดเกราะแตกแล้วก็จัดการระเบิดใส่ตุ้มตายพี่เตี้ยโคตรเท่โกคูบอกไม่ต้องฆ่าก็ได้มั้งเบจิต้าก็บอกจ้าจ้าพ่อพระแบบนี้ไงเองถึงไม่เป็นซูเปอร์ไซย่าจากนั้นก็พุ่งเข้าหากีนิวชกกีนิวตกลงพื้นพร้อมกับกะฆ่ากีนิวให้ตายกีนิวอ้าปากเตรียมจะสลับร่างโกคูก็ใช้จังหวะนี้แหละครับฟลึบกลับเข้าร่างอย่างสบายๆเบจิต้าก็งงๆเกิดอีหยังขึ้นวะโกฮังรู้ได้ทันทีคุณพ่อกลับมาแล้วเบจิต้าบุกเข้าหากีนิวต่อโดยไม่รู้เลยว่ากีนิวมันวางแผนสลับร่างไว้เบจิต้าจัดการโจมตีกีนิวอย่างหนักหน่วงกีนิวบอกถูกใจเว้ยกีนิวก็เตรียมจะใช้พลังสลับร่างอีกรอบเป้าหมายคือเบจิต้าแล้วก็ถึงคิวน้องกบที่ตัดฉากไปตอนนั้นกีนิวงานเข้าแล้วครับสลับร่างกับกบแล้วโกคูก็อธิบายให้เบจิต้าได้เข้าใจเบจิต้าก็จัดการเตรียมจะฆ่ากบนั่นทิ้งโกคูก็พ่อพาจัดเลยครับบอกเบจิต้าว่าปล่อยมันไปเถอะเพราะว่าพวกโกคูจะมีประโยชน์กับเบจิต้าจึงพาโกคูไปรักษาตัวโดยใช้เครื่องบำบัดของเหลวการแช่ในนั้นจะทำให้ร่างกายฟื้นฟูอย่างรวดเร็วเพื่อนๆจำเบจิต้าได้ไหมครับแช่แป๊บเดียวก็หายละส่วนเครื่องที่โกคูใช้อยู่เป็นรุ่นเก่าเครื่องรุ่นใหม่เบจิต้าพังไปหมดแล้วอะดิเบจิต้าก็บอกให้พวกคุรินเปลี่ยนชุดรบชุดรบนี่มีความยืดหยุ่นสูงมากสามารถทนต่อแรงกระแทกได้เป็นอย่างดีส่วนโกคูต้องใช้เวลาประมาณถึง45 นาทีเลยจู่ๆคุรินก็อยากจะไปหาท่านผู้เฒ่าสูงสุดขณะเดียวกันนั้นเหนียวก็เละเป็นโจ๊กปล่อยพลังใส่เจ้าฟรีเซอร์มันเท่าไหร่ก็ไม่เป็นผลเลยครับฟรีเซอร์ก็จัดการประเคนให้หนึ่งหมัดร่วงแบบไม่มีอะไรมากั้นเหนียวก็บอกว่าเดนเด้น่าจะเจอพวกมนุษย์โลกแล้วล่ะฟรีเซอร์ก็เพิ่งจะ get ว่าตัวเองถูกถ่วงเวลาอยู่ท่านผู้เฒ่าสูงสุดก็ร่อแร่เต็มทีเบจิต้าก็สั่งให้พวกโกฮังเฝ้าดราก้อนบอลไว้พี่จะไปของีบสักแป๊บฟรีเซอร์รีบบินกลับเหมือนบ้านไฟไหม้ระหว่างทางคุรินเจอเดนเด้จึงรีบพาเดนเด้บินกลับไประหว่างทางก็ได้อธิบายเทพเจ้ามังกรของที่นี่ต้องใช้ภาษาดาวนาเมกในการขอพรฉบับอนิเมะบอกไว้ว่าท่านผู้เฒ่าคิดว่าพวกคุรินไม่น่าจะรวบรวมได้จึงไม่ได้บอกเรื่องนี้ส่วนฉบับมังงะอธิบายว่าท่านผู้เฒ่าแกกลัวพวกฟรีเซอร์จะขู่ถามพวกคุริลินเลยไม่ได้บอกไม่ใช่แกคิจุนะแกเป็นห่วงคุริลินกลับมาถึงที่โกฮังอยู่พบว่าเบจิต้ากำลังหลับปุ๋ยพวกคุริลินก็เลยรีบอัญเชิญเทพเจ้ามังกรฟรีเซอร์ก็เร่งในตัดเต็ม speed และเมื่อเดนเด้ร่ายคาถาจบเทพเจ้ามังกรของดาวนาเมกจึงปรากฏตัวขึ้นมีชื่อว่าโปรุนก้าหมายถึงเทพเจ้าแห่งความฝันฝั่งท่านเจ้าพิภพก็ลุ้นเอาใจช่วยอยู่เดนเด้บอกให้คุรินบอกพรที่จะขอข้อแรกขอให้คนที่ถูกชาวไซย่าฆ่าตายทั้งหมดฟื้นคืนชีพขึ้นมาแต่ว่าโปรุนก้าฟื้นคืนชีพได้แค่พรละคนเท่านั้นจะเหมาไม่ได้เว้ยท่านเจ้าพิภพก็หันไปบอกข่าวนี้ให้กับพวกพิโกโร่พิโกโร่ส่งกระแสจิตผ่านเจ้าพิภพไปหาโกฮังบอกให้โกฮังฟื้นคืนชีพให้เขาก่อนเมื่อพิโกโร่คืนชีพพระเจ้าก็จะฟื้นชีวิตตามและเทพเจ้ามังกรที่โลกจะฟื้นคืนชีพตามอีกจะได้ชุบชีวิตคนที่เหลือได้ฉลาดจัดข้อ 2ขอให้พิโกโร่ไปดาวนาเมกเขาจะได้สู้กับฟรีเซอร์ที่ทำลายบ้านเกิดของเขาส่วนพรข้อ 3 ก็แล้วแต่เองเลยโกฮังท่านเจ้าพิภพพอได้ยินแบบนั้นไม้เรียวในมือถึงกับสั่นเลยครับดื้อจริงๆเบจิต้าสัมผัสได้ว่าฟรีเซอร์ใกล้จะมาถึงแล้วส่วนโกคูยังไม่ฟื้นตัวแล้วเบจิต้าก็พบว่าท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีดำพอเห็นเทพเจ้ามังกรเท่านั้นแหละโอ้โหมีเหลืองแล้วรีบไปสิครับรออะไรอ่ะฟรีเซอร์ก็ใกล้จะถึงแล้วเย่พิโกโร่คืนชีพแล้วพระเจ้าเองก็ฟื้นคืนชีพตามส่วนพรข้อที่ 2 ที่เดนเด้ขอไปนั้นเกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยเพราะไม่ได้บอกพิกัดให้พิโกโร่มาโผล่ที่นี่ไงล่ะพิโกโร่เลยไปโผล่ส่วนไหนไม่รู้ของดาวนาเมกเอานะไม่เป็นไรพิโกโร่ก็ใช้ปานสัมผัสจิตบินมาที่นี่อย่างรวดเร็วเบจิต้าก็เดินมาถึงด้วยความโกรธโกฮังบอกไม่ต้องโมโหเหลือพรอีกข้อหนึ่งเบจิต้าก็ดึงคอเสื้อเดนเด้ขู่ให้พูดว่าขอพรให้เขากลายเป็นอมตะคุริลินก็ตะโกนว่าขอให้ไปเลยเมื่อเดนเด้กำลังจะขอพรข้อที่ 3 เทพเจ้ามังกรก็สลายตัวกลายเป็นก้อนหินนั่นก็เพราะว่าท่านพระเจ้าสูงสุดได้ม่องเท่งไปแล้วนั่นเองพรของเบจิต้าก็เลยไม่เป็นผลและเมื่อท่านฟรีเซอร์มาถึงก็โมโหโมโหโมโห สุดๆเบจิต้าก็เลยต้องเนียนมั่นหน้าเผชิญหน้ากับฟรีเซอร์ครับระหว่างทางพิโกโร่ก็ได้เจอกับเนลเพราะว่าต้องรีบไปช่วยพวกคุริลินเลยไม่ได้สนใจเนลก็บอกว่าเพราะนายแยกร่างกับพระเจ้าเลยทำให้พลังไม่แข็งแกร่งเต็มที่ว่าไงสนใจมารวมร่างกับฉันเปล่าฉันอยากเป็นตัวของตัวเองไม่อยากรวมร่างกับใครเว้ยเนลก็บอกว่าฉันเป็นแค่ร่างรองครอบงำนายไม่ได้หรอกนะพิโกโร่จึงยอมรวมร่างกับเนลและเมื่อรวบรวมพลังเสร็จพิโกโร่ก็พลังเต็มเปี่ยมยัย กลับมาทางด้านของฟรีเซอร์กันต่อครับหลังจากที่มันรวบรวมพลังอันแข็งแกร่งมันก็ปล่อยโจมตีไม่ยั้งเลยพอคุริลินกับโกฮังจะร่วมมือกันต่อสู้ฟรีเซอร์มันก็ปล่อยพลังพุ่งเข้าใส่ทั้งสองเบจิต้าพุ่งเข้ามาชกพลังเหไปอีกทางเบจิต้ามั่นใจว่าทั้ง3คนสามารถเอาชนะฟรีเซอร์ได้เพราะโกฮังมีศักยภาพมหาศาลอีกอย่างหนึ่งก็คือคิดว่าตัวเองอาจจะเป็นซูเปอร์ไซย่าฟรีเซอร์พุ่งเข้าไปซัดหมัดใส่เบจิต้าแต่ทว่าพลังของเบจิต้าก็พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วครับเล่นเอาสเกลเตอร์ของฟรีเซอร์ระเบิดไปเลยทุกอย่างแลดูเหมือนจะมีความหวังขึ้นมาทันตาเบจิต้าก็บอกให้ฟรีเซอร์แปลงร่างซะเขารู้เรื่องนี้จากชาบอนโดยการพรางร่างจริงเอาไว้เพื่อ save พลังของตัวเองสำหรับข้านะไม่ใช่เพราะว่าข้ามันเก่งเกินกว่าที่จะควบคุมตัวเองได้เว้ยแถมยังขิงต่อว่าตอนบุกไปดาวเบจิต้าข้ายังไม่ได้แปลงร่างเลยแถมพ่อของเองก็โคตรกากรู้ไหมเบจิต้าก็อดทนอดกลั้นเอาไว้ฟรีเซอร์เริ่มแปลงร่างตามคำขออย่างแรกคือถอดเสื้อเกราะจากนั้นก็ขยายร่างใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆพิโกโร่รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติตะโกนเรียกโกฮังแล้วก็รีบเร่ง speed พวกเบจิต้าก็พากันตกตะลึงฟรีเซอร์เตือนพวกเขาให้ระวังตัวพลังต่อสู้ของข้าตอนนี้เกิน1 ล้านแล้วนะแล้วมันก็แสดงความสามารถของตัวเองทำให้เกิดลมพัดและก้อนหินฟุ้งกระจายไปทั่วฟรีเซอร์คิดว่าจะฆ่าใครก่อนดีนะมันรีบตรงไปที่คุริลินคุริลินก็ผลักเดนเด้หนีแต่ตัวเองก็โดนเขาฟรีเซอร์แทงเข้าให้จึกเบจิต้าก็บอกว่ามัวแต่เป็นห่วงเดนเด้ไงเองถึงเป็นแบบนี้โกฮังรีบพุ่งเข้าไปโจมตีแต่ก็ถูกหางฟรีเซอร์ฟาดเข้าให้แล้วฟรีเซอร์ก็จับคุริลินทุ่มลงน้ำแล้วก็ขัดขวางไม่ให้โกฮังเข้าไปช่วยจะเป็นยังไงต่อละทีนี้อดใจรอคลิปหน้าครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกันกดแชร์คลิปกด Follow กด Subscribe ช่อง Arime เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำสปอยมันๆมาให้เพื่อนๆรับชมกันอีกนะครับ